วันนี้จะมาเล่าเรื่องของรูปถ่าย แล้วก็การส่งผ่านรูปถ่ายเพื่อการปรึกษา ผื่นหรือว่ารอยโรคทางผิวหนังนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น Telemedicine จริงๆการทำการปรึกษาผ่านรูปถ่ายเนี่ยมันจะต้องมีข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับในการครอบคลุมอยู่ แล้วก็คุณหมอที่รับปรึกษาถ้าให้ดีเนี่ยควรจะเป็นคุณหมอที่อยู่ในสถานพยาบาล และอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย โรคที่น่าจะปรึกษาได้ที่มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งก็คือเป็นโรคที่ทราบการวินิจฉัยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะขออนุญาตเล่าสู่กันฟังก็คือว่าจะถ่ายรูปอย่างไรโดยเฉพาะจากทางบ้านเนี่ยให้คุณหมอดูแล้วก็สามารถที่จะรู้เรื่องได้ ปัญหาที่เราพบอันดับต้นๆก็คือคุณภาพของรูปถ่าย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากเทคนิคการถ่ายรูปเอง คนไข้มักจะเลือก การถ่ายรูปอยู่ในบ้านที่เป็นบริเวณที่ร่ม แสงสว่างไม่เพียงพอ ทั้งที่ในความเป็นจริงแสงที่ดีที่สุดเนี่ยคือแสงอาทิตย์ แต่ว่าบางครั้งการออกไปตากแดดอยู่ข้างนอก หรือบางครั้งแสงอาทิตย์ที่เข้ามาจะมีการเกิดเงา ทำให้การมองเนี่ยดูได้ไม่ดีนัก สิ่งที่ผมแนะนำก็คือการใช้แสงประดิษฐ์ ซึ่งแสงประดิษฐ์ที่ว่านี้ก็คือแสงแฟลชที่อยู่ในตัวกล้องโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ จำนวนรูปถ่ายอย่างน้อยที่เราควรจะต้องการเนี่ยมีอยู่2รูปก็คือ ถ่ายให้เห็นว่าผื่นเนี่ยอยู่ตรงไหนของร่างกาย อาจจะดูการกระจายทั่วๆไป หากจะมีตำแหน่งที่จะช่วยเช่นสะดือเพื่อให้บอกว่านี่คือบริเวณท้อง ตรงบริเวณสะบักคือด้านหลัง อันนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ ที่จะให้เห็นว่ามันกระจายอยู่อย่างไร และอีกมุมหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆก็คือการถ่ายระยะใกล้ เพื่อให้เห็นรายละเอียดของผื่น แต่การถ่ายผื่นในระยะใกล้นั้นสำหรับกล้องโทรศัพท์มือถือบางอันจะมีปัญหาตรงที่ว่าไม่สามารถจะเข้าใกล้ได้ ทำให้เกิดปัญหาก็คือภาพไม่ชัดเลย ก็คือเป็นภาพที่ค่อนข้างมัว ซึ่งภาพที่มัวนั้นอันที่หนึ่งเกิดขึ้นจากเทคนิค โดยเฉพาะเรื่องของเลนส์ของกล้องเอง อีกปัญหาหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจากแสงที่มืดเกินไป อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้นะครับว่าเวลาใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเนี่ยเป็นกล้องหลังนะครับ ซึ่งมีความละเอียดที่ดีกว่ามาก บางคนเนี่ยใช้กล้องหน้าซึ่งเป็นกล้องถ่ายเซลฟี่ แถมยังไม่พอนะครับ เปิดแอปฟุ้งฟริ้งทำให้หน้าสวยหน้าเด็กเราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าการดูรอยโรคผิวหนังนั้นเราต้องการรูปถ่ายจริงๆที่ได้มาจากการถ่ายรูปที่ดี ขอเน้นสุดท้ายนะครับว่าการปรึกษาผ่านทาง รูปถ่ายเรียกว่าเป็น Telemedicine นั้นมิอาจทดแทนการมาพบแพทย์จริงๆได้ เราใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดประโยชน์ แต่มันก็มีข้อจำกัดของเทคโนโลยีเช่นกันครับ